จากสถิติพบว่าปัจจุบันคนไทยสูบบุหรี่มากถึง สิบ กว่าล้านคน เสียชีวิตปีละ ห้าหมื่น คน บุหรี่มาในหลากหลายรูปแบบ บุหรี่ซอง บุหรี่มวนเอง และบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหลากหลาย ผู้ใหญ่ วัยรุ่น หรือแม้แต่กลุ่มพระสงฆ์ ปัญหาบุหรี่ในกลุ่มพระสงฆ์เป็นอย่างไร จะมีแนวทางแก้ไขป้องกันอย่างไรบ้าง สงฆ์ไทยไกลโรค ชวนคิดชวนคุยเรื่องนี้กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ
เสริมสิริสุภากรค่ะ เป็นทันตแพทย์ หัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลสงฆ์ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ ที่ต้องการเลิกบุหรี่ค่ะ เชิญที่คลินิกเลิกบุหรี่โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ
เจริญพร อาตมาก็เป็นพระสงฆ์ ที่เข้าร่วมโครงการของโรงพยาบาลสงฆ์ คือสงฆ์ไทยไกลโลกนะได้เข้าไปร่วมกับ พระสงฆ์ในโครงการนี้เพื่อ การเลิกสูบบุหรี่นะก็ได้ร่วมโครงการได้ประสบความสำเร็จในการเลิกสูบบุหรี่ได้เป็นที่น่าพอใจ มาในวันนี้ก็อยากจะมาให้กำลังใจ กับหมู่สงฆ์ด้วยกันหรือฆราวาส ที่ต้องการจะเลิกบุหรี่ ขอให้มีความตั้งใจ มีความพร้อมที่จะเลิกบุหรี่ เราทำได้เจริญพร
นมัสการ
สาธุเจริญพร
พระคุณเจ้าค่ะ ขออนุญาตใช้สรรพนามเรียกพระคุณเจ้าว่าพระอาจารย์ตลอดการสนทนานะคะ
เจริญพร
แล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอเสริมสิริที่มาชวนคิดชวนคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะ
คุณหมอคะสถานการณ์เรื่องปัญหาบุหรี่ในกลุ่มพระสงฆ์ปัจจุบัน รุนแรงมากน้อยเพียงใดคะ คุณหมอกรุณาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าค่อนรุนแรงมากนะคะจาก
ค่ะ ค่ะค่ะ
ของที่โรงพยาบาลเนี่ยสำรวจเองนะคะ โดยโครงการสภาวะสุขภาพสงฆ์สำรวจเนี่ยปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิบ ปี
ค่ะ
ห่างกันเนี่ยนะคะเอ่อ
ค่ะ
สำรวจในเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามีการสูบบุหรี่เพิ่มขึ้นค่ะ จากจาก
อืม
ยี่สิบหกจุดเก้า เป็น สามสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ
อืม
แต่ว่าการสูบมวนเนี่ยลดลงจาก สิบสอง มวนเหลือประมาณ เหลือประมาณ เอ่อ สิบเอ็ด มวนนะคะแต่
ค่ะค่ะ
แต่เทียบกับ เอ่อ การสำรวจทั่วไปนะคะ ของสถาบันวิจัยสังคมจุฬาเนี่ย สำรวจมากกว่าเรานะคะ ก็คือสำรวจทั้งประเทศอะค่ะ
ค่ะ
วัดสาม เอ่อ ภิกษุประมาณ สามแสน รูป มีสามเณร เจ็ดหมื่น คนเนี่ย อัตราเฉลี่ยภิกษุที่สูบเนี่ยถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเทียบกับเอ่อ
โอ้ ชายไทยปกติ
ใช่ซึ่ง
สูงกว่า
สูงกว่าค่ะ โดย โดยสำรวจล่าสุดนะคะของ
อืม
เอ่อ ที่การสำรวจของศูนย์วิจัยจัดการความรู้ การควบคุมยาสูบของมหาลัยมหิดลเนี่ยค่ะสำรวจทั้งประเทศนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าในประเทศเราเนี่ยมีคนสูบประมาณ สิบ ล้านคนเนี่ย
ค่ะค่ะ
ประมาณแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นคนปกติทั่วไป ถ้าเป็นในกลุ่มพระภิกษุก็คือ
ใช่ค่ะ ก็คือประมาณสามสิบสี่สิบเลยค่ะค่อนข้าง
สี่สิบ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอเข้ามาขับเคลื่อนยังไงคะ เพราะคุณหมอเป็นทันตแพทย์ แต่มาขับเคลื่อนเรื่องของการเปิดคลินิก เอ่อ เลิกบุหรี่ที่โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ
ค่ะ อ๋อไม่เอ่อ ก็คือไม่ เขามีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่า
อ๋อเขามีอยู่แล้วค่ะ
คือโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ เป็นสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ
ก็มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ เอ่อ ทำตามกฎของกระทรวง ก็คือมันเริ่มมาจากที่พระราชบัญญัติป้องกันผู้ไม่สูบบุหรี่อะค่ะเมื่อปี
ค่ะ ค่ะค่ะ
พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เอ่อ กำหนดให้ในสถานศึกษาหรือว่าสถานที่ราชการทุกที่อะค่ะ เป็นที่ปลอดบุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง
ค่ะ
โรงพยาบาลก็เลยดำเนินการตามนั้น แต่เพิ่งมาเริ่มคลินิกเลิกบุหรี่เนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนั้นหมอยังไม่ได้เข้ามา แต่ว่าหมอก็ เอ่อ เป็นทันตแพทย์ที่เป็นกรรมการคนหนึ่งของมีเป็นโครงการ
ค่ะ ค่ะ
วิชาชีพทันตแพทย์ ต้านภัยบุหรี่ค่ะท่านต้านภัยยาสูบ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ เป็นอยู่ในแผนงานย่อยที่ หก เป็นเกี่ยวกับนวัตกรรม ซึ่งเขาต้องการที่จะ เอ่อ ไปหาที่ไหนนะที่สามารถที่มีนวัตกรรมที่ป้องกันให้คนเลิกบุหรี่ แล้วก็สนใจทางโรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มเฉพาะอะค่ะเฉพาะพระ
ค่ะ
เจริญพร
สงฆ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยหมอก็เลยเข้ามาช่วยประมาณเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดซึ่ง
อืม
ก็เราจะมา เริ่มเป็นการแต่ก่อนก็จะมีคลินิกเฉยๆอะค่ะแต่พอ
ค่ะ
พอหมอเข้ามาหรือว่าเริ่มเป็นคณะกรรมการใหม่เนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นการแบบบูรณาการโดยการสหวิชาชีพอะค่ะค่ะ
ค่ะตอนนี้เราหันไป
เจริญพร
ถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในพระสงฆ์ที่เข้ามา
อืม
เอ่อ เลิกบุหรี่ที่คลินิกด้วยใช่ไหมคะพระอาจารย์เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่มาที่พระอาจารย์เข้ามา
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ ในคลินิกของคุณหมอให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืมก็เจริญพรโยมอาตมาก็เข้าไปได้ทำการรักษาฟันกับคุณหมอ
ค่ะค่ะ
ก็คุณหมอท่านก็ ทำฟันให้เรา
ค่ะ
ท่านก็เห็นว่าฟันของเราเนี่ยมีคราบ จากการสูบบุหรี่เนี่ยมาก
อ๋อ
และท่านก็ทำความสะอาดให้กับเรา
คือ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แนะนำให้เราไปที่คลินิกนี่แหละ
ก็คือจากจุดเริ่มต้นคือมาพบคุณหมอที่แผนกทันตกรรม
ใช่จ้ะ
แล้วคุณหมอก็ตรวจพบก็เลยส่งต่อไปยังคลินิกบำบัดเลิกบุหรี่นั่นเองค่ะ
เลิกบุหรี่ ค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นสหสาขาวิชาชีพคือทุกๆที่อะค่ะที่ทราบว่ามีพระที่สูบบุหรี่นะคะ
ค่ะค่ะ
เราจะส่งไปที่คลินิกเลิกบุหรี่
ค่ะ
เช่น เมื่อเข้ามาที่โรงพยาบาลเลยนะคะ จะมีส่วนที่คัดกรองอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีแนะนำตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว หรือเข้ามาที่หมอนะคะหมอ
ค่ะ
หมอทันตกรรมเนี่ยจะเห็นชัดมากค่ะ แล้วก็จะมีบอกไว้เลยว่าเราจะทำเป็นแบบว่า
ค่ะ
เอ่อ เป็นทันตกรรมที่แบบรวบยอดอะค่ะ ทุกอย่างเป็น เป็นแผนงานที่แบบทุกอย่างเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ ไม่ว่าท่านจะมาด้วยอะไรนะคะ แต่ว่าเรามีแผนการรักษาให้ทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ เลิกบุหรี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็
ค่ะ
เราก็จะถามเลยว่าท่านสูบบุหรี่ไหมนะคะ
เจริญพร
ค่ะ
แต่เราความจริงเราก็เห็นแล้วนะคะก็จะ
ค่ะค่ะ
เจริญพร
มีปากดำเหงือกดำหรือว่าฟันอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกว่าถ้าท่านสูบบุหรี่นะคะ นิมนต์แบบว่าหลังทำเนี่ยให้ไปที่คลินิก ซึ่งเราจะมีคลินิกประจำอยู่
อืม
หรือหมอที่ในโรงพยาบาลนะคะทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีคนที่ เอ่อ พระที่สูบบุหรี่เข้ามา ท่านก็จะแนะนำไปที่คลินิกอะค่ะ แล้วคลินิกก็จะมีกระบวนการต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มีโครงการเชิงรุกด้วย ก็ไปที่วัดเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จัด เอ่อ เป็นไปให้ความรู้ที่วัดกับ
ค่ะ
อันที่เริ่มทำแล้วก็คิดว่าได้ผลดีก็คือโรงเรียนปริยัติธรรมค่ะเพราะว่าเรามีปัญหาว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เอ่อ เราเน้นนักสูบหน้าใหม่เลยจะดี
เจริญพร
ค่ะ
กว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเลิกมันยากจริงๆค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยทำด้านนี้แล้วโรง
ค่ะ
โรง โรงพยาบาลเนี่ยให้การสนับสนุนอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์ถึง
เจริญพร
เอ่อ การ การสูบบุหรี่ของพระอาจารย์ หรือว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่จะเป็นการสูบมาแล้วติดมาแล้ว
เจริญพร
แล้วค่อยมาบวช หรือว่าเกิดจากลักษณะอย่างไร
อืม
เอ่อ เรียนถามพระอาจารย์ให้ช่วยอธิบายให้ฟังค่ะ
อ่าในหมู่สงฆ์เรานี่ก็
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ ก็จะมีแบ่งที่ว่าบวชมาตั้งแต่สามเณรเลย
ค่ะ
นะแล้วก็มาบวชกันตั้งแต่ในวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เข้ามาบวช
ค่ะ ค่ะ
อย่างอาตมาเนี่ยผ่านทางโลกมาแล้วแล้วก็มาบวชนะ
ค่ะ
ก็ได้สูบบุหรี่มาก่อนที่จะสูบก่อนที่จะมาบวช
ค่ะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนั้นใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ไหมคะอืม
อืม
สำหรับส่วน ส่วนตัวของพระอาจารย์เอง เล่าให้ฟังได้ไหมคะถึง เอ่อ การ การติดบุหรี่ แล้วก็ความพยายามในการเลิกบุหรี่ว่า
อืม
ใช้เวลายาวนานแค่ไหน ลำบากแค่ไหน อยากให้พระอาจารย์ช่วยแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ
อืมสาเหตุของการ เจริญพรสาเหตุของการที่
ค่ะ
ที่สูบบุหรี่เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องหลักๆเลยก็คือเรื่องการอยากลองนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าย้อนไปในวัยในวัยเด็กเนี่ยอาตมาเนี่ยเป็นวัยที่เกิดขึ้นในระหว่างยุคของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
นะในในยุคที่เราเกิดเนี่ยก็ได้เห็นภาพการสูบบุหรี่ของผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
เป็นภาพที่ชินตาดังนั้นทัศนคติในการมองมันก็จึงจึงมองว่า
อา ค่ะ
บุหรี่เนี่ยได้รับการยอมรับ
อืม
มันมันไม่มีการรณรงค์ในช่วงนั้นนะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นช่วงช่วงยุค
อืม
ของของเราที่เกิดในยุคนั้นทัศนคติแบบนั้นจึงมาเปลี่ยนเป็นว่าคำว่าอยากจะลองขึ้นมา
ค่ะ อืม
พออยากลองขึ้นมาทีนี้ก็เริ่มติด
เริ่มติดอา
นะถ้าจะใช้
ค่ะ
หลักจริงๆเลยจริงๆเลยก็คือทัศนคติแล้วก็บวกกับ
ค่ะ ค่ะ
ความว่าอยากลอง
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเริ่มต้นสูบบุหรี่แล้วก็ติดบุหรี่
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วพระอาจารย์ปรับเปลี่ยนทัศนคติอย่างไรนำมาสู่การตัดสินใจที่อยากจะเลิกบุหรี่คะ
อันนี้ก็ต้องยก ยกเครดิตให้กับทางการเนาะว่า
ค่ะ
เริ่มมีการรณรงค์ทำการรณรงค์มาอย่างต่อเนื่องตลอดทุกปีทุกปีนะก็ทำให้ทัศนคติเราเราที่ที่เราเคยมองว่าดีเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
มันเริ่มเปลี่ยนการยอมรับในสังคมเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะแล้วในสถานที่สาธารณะทั่วไปเนี่ยก็ใช่ว่าจะมายืนสูบบุหรี่ได้ง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็เกิดความลำบากขึ้น
ค่ะ
สิ่งเหล่าเหล่านี้แหละเป็นองค์ประกอบที่ทำให้มาสู่การมองตัวเองว่าเอ๊ะเราจะสูบไปเพื่ออะไร
อืม ค่ะ
ทั้งทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
สุขภาพตัวเองก็แย่
อืม
นะสุขภาพของตัวเองก็ทรุดโทรมลงทรุดโทรมลง
ค่ะ ค่ะ
นะหายใจก็ลำบาก
อืม อืม
นะหายใจก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มุมมองที่คุณมองเราเนี่ย
ค่ะ
มันมันเหมือนกับว่าเราเราเราไปทำร้ายเขา
ค่ะ มันเปลี่ยนไปมันไม่โก้เก๋เหมือนเมื่อก่อนแสดงว่าการรณรงค์ของภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
เราไปทำร้ายเขามันเปลี่ยนเขา ไม่เหมือนละ
การจัดสภาพแวดล้อมในเรื่องของพื้นที่ห้ามสูบ
ค่ะ
พื้นที่สูบได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทัศนคติที่เปลี่ยนไปก็ทำให้พระอาจารย์อยากที่จะเลิกบุหรี่คำว่าเลิกบุหรี่จะต้องมีระยะเวลาไหมว่าวันสุดท้ายมวนสุดท้ายที่สูบนับไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะเรียกได้ว่าเลิกบุหรี่แล้วค่ะ
ค่ะจากจากที่คลินิกนี้นะคะ คลินิกเลิกบุหรี่เราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเข้ามานะคะ ก็เราก็จะมีการบันทึกไว้นะคะว่าสูบกี่มวนมีการประเมินทัศนคติยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีการวัดโดยเครื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้จะเป็นหลักฐานให้เลย ก็คือเครื่อง อ่า วัดคาร์บอนมอนอกไซด์ในปอดนะคะซึ่งปกติคนธรรมดาเนี่ยก็ประมาณแค่สามค่ะ
อืมค่ะ ถ้าเกินสามแปลว่าในปอดหรือข้างในตัวเรามันมี
จะ มี
สารพิษคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะแล้วค่ะ
คาร์บอนมอนอกไซด์เยอะนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่นี่มากกว่านั้นเยอะ ก็เป็นบางคนก็เป็นสิบ
ค่ะ
สิบห้า อะไรอย่างนี้เลย
สูงสุดที่เคยคุณหมอเคยเจอคือเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าเนี่ยนะคะ
ยี่สิบ แล้วก็ค่อยๆลด ค่อยๆลด
โอ้ยลดมาเป็นแป๊บเดียวก็แบบสิบกว่าเลยค่ะอีก
ค่ะ
อีกแป๊บหนึ่งก็พอปกติเลยค่ะ
ปกติก็ประมาณสาม
ค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะเอาเก็บไว้เป็นบันทึกไว้นะคะแล้วเราก็จะคิดว่าท่านจะเลิกเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ อาค่ะ
ก็คือเราต้องกลับมา recall ด้วยนะคะถ้าเราจะตัดสินว่าท่านนี้
ค่ะ เลิกแล้วอืม
เลิกแล้วเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีค่ะ
เราจะมี recall เนี่ยประมาณหนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน
ค่ะ
แล้วก็สิบสองเดือนนะคะ แต่ถ้าท่านไม่สะดวกบางทีก็อาจจะโทรศัพท์ไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้แน่นอนจริงๆมีบันทึกอยู่ในที่เราบอกว่าท่านเลิกเนี่ยก็คือกลับมาแล้วก็มีเป่าเครื่องนี้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บอกท่านก็บอกว่าเลิกถ้าท่านเลิกได้แล้วก็ทุกๆปีเราจะมีงานวันงดสูบบุหรี่โลกอะค่ะซึ่งเราก็จะขออนุญาตให้ท่านมารับเกียรติบัตรค่ะ
อาๆ ค่ะค่ะ อา มีให้กำลังใจด้วย
กับ ค่ะกับสัมภาษณ์แล้วก็ให้ท่านเล่าประสบการณ์กับ
ค่ะ ค่ะ
กับก่อนที่เราจัดงานก็จะมีสามเณรหรือพระภิกษุที่มาในงาน
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์ก็ได้รับเกียรติบัตรเรียบร้อยนะ
ค่ะ
อืม
คะเลิกได้แล้ว พระอาจารย์ใช้เวลาในการเลิกนานไหมคะ กว่าที่จะได้ ได้เกียรติบัตรอันนี้อะค่ะ
อืม ก็เจริญพรสำหรับอาตมาเนี่ย มีความอยากเลิกบุหรี่เนี่ยมาเป็นระยะระยะระยะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
จนถ้าจะจะขอเล่าของประสบการณ์ครั้งสุดท้ายในการเลิกกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากได้พบคุณหมอแล้วเนี่ย พอได้ไปที่คลินิกเลิกบุหรี่คลินิก ท่านก็ได้ได้พูดคุยกันถามกับอาตมาว่าจะจะใช้ยาหรือว่าจะใช้อะไรบอก เราขอใช้วิธีการ เลิกเลยตั้งแต่วันนี้คือหักเลยหักดิบก็ใช้ใช้ภาษาว่าหักดิบเลย
อืม หักดิบ อา ค่ะ
ก็หักเลยตั้งแต่วันนั้น จาก การเลิกบุหรี่ในระยะแรกๆเนี่ย มันจะมีความลำบากนิด นิดหนึ่ง
ค่ะ
มากพอสมควรเลยในช่วงหนึ่งวันถึงสี่วันแรกเนี่ยช่วงสี่วันแรกเนี่ยจะยากมาก
อืม
จะผ่านหรือไม่ผ่านก็อยู่ในช่วงสี่วันแรกเนี่ยแหละ
อืม
พอพ้นวันที่ห้านี่ก็จะเบาลงมากเลย เบาจนชนิดที่เรียกว่าสบายอยู่อย่างสบายสบายแล้วจะไม่ค่อยมากวนใจ
อืม
แต่ในช่วงสี่วันแรกเนี่ยจะมากวนใจเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
วันแรกนี่หนักที่สุด นะครับก็ใช้เวลาในการเลิก ไม่อยากกลับไปสูบอีกเนี่ยประมาณสองอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เวลา ประคองอยู่อย่างนั้นได้เป็นปีๆนะเป็นปีก็ได้เป็นปีได้
อืม เป็นปี คือเลิกไปเลย เป็นปีเลยค่ะ
เลิกไปเลย นะแต่ก็มันก็จะมีความคิดคือความเคยชินก็ยังมีอยู่เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันก็จะพอมองมองเห็นชัดอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เอาอยู่ไม่เหมือนไม่เหมือนตอนที่
ค่ะ
แรกๆที่จะเลิกแรกๆนะจะยากมากนะ
ค่ะ
แต่พอพ้นช่วงที่เขาเรียกอะไรช่วงถอนยา
ค่ะ
ช่วง
อืม
ซึ่งทุกๆอย่างนะคะ
ถอนยา
รู้สึกว่าที่ศึกษามาก็คือทุกๆอย่างในการเลิกอะไรแต่ทุกอย่างค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเนี่ยค่ะ สองอาทิตย์กว่าเนี่ยแหละค่ะ
เจริญพร
มันจะทำให้เลิกได้
ใช่
ถ้าถ้า
อืม
ใช่
ยืดเวลาไปถึงด้านช่วงนั้นนะ
อืม
ถ้าเราผ่านจุดนั้นไปได้ในช่วงยี่สิบกว่าวัน
คะยี่ อ่าประมาณยี่สิบเอ็ดวัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะมีความอืม
ใช่
ค่ะ
ประมาณนั้นเลยจ้ะ
เข้มแข็งมากขึ้น เพราะฉะนั้น งั้นคำถามง่าย ๆ เลยค่ะ จะเลิกบุหรี่ได้ต้องทำยังไง อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราเลิกบุหรี่ได้ถาม
อืม
เรียนถามพระอาจารย์ใน
อืม
ในส่วนตัวของพระอาจารย์น่ะค่ะ
ข้อแรกเลยคือคุณต้องอยากเลิกเอง
อืม
คุณต้องสมัครใจที่จะเลิกเอง
ค่ะ
ข้อนี้ข้อนี้ก็สำคัญ แล้ว ตั้งใจอย่าผัดวัน เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย
อืม
เริ่มเลย นะถ้าถ้ามัวแต่ วันนั้นวันนี้ก็จะยืดไปเรื่อย
ค่ะ
นะ พอแล้วก็ หากำลังใจ
อืม
นะหากำลังใจอย่างอาตมานี่ก็ต้องยกยกให้คุณหมอคุณหมอท่านเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นกำลังใจ
อืม
มันอยู่ที่เราเราจะขุนเราจะจะไขว่คว้าอะไรมาเป็นกำลังใจให้กับเราเราจะใช้อะไรเกิดประโยชน์กับตัวเรา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างอาตมาก็ใช้ตรงนี้
ค่ะ
ก็ใช้ตรงนี้แหละ
ค่ะ
นะแต่ที่สำคัญก็คือเราต้องอยากเลิกเอง
ค่ะ
สมัครใจที่จะเลิกเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องให้ใครมาบอกให้เราเลิก
ค่ะ เอ่อ พระอาจารย์ อ่า กล่าวไว้ว่าต้องมีความตั้งใจจริงก่อนเนาะในการที่อยากจะเลิก
นะ
แล้วก็ต้องการกำลังใจด้วย ในคลินิกเลิกบุหรี่ของคุณหมอเองที่โรงพยาบาลสงฆ์ต้องมีนักจิตวิทยาไหม คือการเลิกบุหรี่นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเลิกสูบโยนบุหรี่ทิ้งโยนไฟแช็กทิ้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะต้องมีที่ปรึกษาทางใจ เช่นนักจิตวิทยาต้องเข้ามามีส่วนร่วมไหมคะในคลินิกค่ะ
ใช่ค่ะ ก็โชคดีนะคะที่โรงพยาบาลมีที่คลินิกก็นัก
ค่ะ
เจริญพร
จิตวิทยาน่ะค่ะเขาก็สนใจด้านนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นกรรมการของเราด้วยนี่ก็
อืมอือฮึ
ก็อยู่ประจำเลยนะคะ แล้วก็สามารถให้ความ
ค่ะ
ให้ความ ให้คำ ทุกอย่างเลยค่ะ ตามตามที่วิชาชีพของ
ค่ะ
ของท่านน่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ถือโอกาสไงการจัดงานเลิกบุหรี่ทุก ทุกปีเนี่ยค่ะ ให้ ให้แบบว่าให้ท่านได้มาได้รับเกียรติบัตรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นตัวอย่างให้ท่านอื่นๆต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากค่ะ
ค่ะ
ท่านบางท่านรูปก็มาจากที่ไกลๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อมารับเกียรติบัตรอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ ก็
พระอาจารย์คะมีธรรมะ
เจริญพร
ข้อไหนไหมที่พระอาจารย์ยึดเหนี่ยวเอาไว้เป็นกำลังใจ
อืม
ในการเลิกบุหรี่ช่วงเวลาที่ผ่านมา
ศีลโยม
ค่ะอืม
นะศีลศีลเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปอยู่กับศีลศีลเนี่ยจะรักษาเราเราก็จะรักษาศีลศีลเมื่อปฏิบัติไปมากๆขึ้นเนี่ยมันจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นเช่นข้อข้อที่ห้าที่ว่าเรื่องสุราเมรยะเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมองให้ละเอียดขึ้นไปจนถึงคำว่ามันไม่ใช่แค่สุรามันจะต้องเป็นเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทั้งหลาย
อืม ค่ะ
ที่ทำให้เสื่อมนะ
อืม
นะที่ทำให้เราเสื่อมลงไปเสื่อมลงไปสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ละเอียดขึ้นทำให้เราพิจารณาเห็นความละเอียดลงไปเรื่อยๆว่า
อืม
ศีลนี่แหละ
อืม
เป็นตัวยึด
อันนี้ขอ
ค่ะ
ขอเสริมพระอาจารย์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าศีลข้อหนึ่ง ซึ่งเราบางทีเราไม่ได้นึกว่า
อืม
มันจะผิดกับบุหรี่นะคะ แต่ว่าก็เบียดเบียนนะคะ ศีลข้อหนึ่ง
อืม
อา
คือ
ใช่
ไม่เบียดเบียนคน
ไม่
เราไม่ไป
อื่นนะคะ
เบียดเบียนตัวเราและคนอื่น
เบียดเบียนเขา
ใช่ ตัวเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสูบเนี่ยเราเป็นแน่ๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วคนอื่นด้วยอะค่ะ สูบบุหรี่มือสองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เจริญพร
ซึ่งบางทีเนี่ยบุหรี่มือสองเนี่ยอันตรายมากกว่าคนที่สูบเองอีก เพราะว่ามันไปถูกสูบแล้วออกไปหาคน
เจริญพร
ค่ะ
อื่นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะขออนุญาตเสริมนิด
ค่ะ
สาธุถูกต้อง
นึงค่ะ
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังคือที่คลินิกอะค่ะ
อืม
ทำอย่างไรบ้างในการช่วยให้พระสงฆ์เลิกบุหรี่จะต้องมีกระบวนการยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ คือที่จำเป็นก็คือต้องมีคลินิกอยู่นะคะ ให้ให้ทุก
ค่ะ
ๆ ส่วนน่ะค่ะ สามารถ refer มาได้ เช่น
ก็คืออ่า
ก็
มีการตรวจคัดกรอง แล้วก็ส่งมาให้ทางคลินิกเมื่อมาถึงคลินิกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
คลินิกจะต้องทำยังไงต่อ
เขาไปที่คลินิกแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะบอกว่าไม่ใช้เวลามาก นอกนอกจากการประเมินเสร็จแล้วก็จะบันทึกไว้
ค่ะ
แล้วก็นักจิตวิทยาค่ะ ก็จะ ก็จะ เอ่อ แยกไปอะค่ะว่า ด้านนี้จะเหมาะกับหลักอะไร ใช่ไหมคะ เช่น เช่นที่ท่านบอกว่า อาจจะต้องให้หมอมาจ่ายยาไหม หรือว่าเป็นน้ำยาบ้วนปากไปก่อน
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้คุณหมอพูดคำหนึ่งเรื่องของการให้ยา สนใจคำว่ายาในที่นี้หมายถึงอะไรคะคุณหมอ
ยามีหลายแบบนะคะที่จะช่วยไอ้การเลิกบุหรี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเลิกยากค่ะ
เจริญพร
มมากเลยนะคะ
ค่ะ ยาอะไรบ้างบอกได้ใช่ไหมคะค่ะ
ก็ได้ค่ะ ก็คืออย่างสมมุติว่าอ่อน
ค่ะ
ๆ นะคะ เราก็จะให้น้ำยาบ้วนปาก อันนี้
ค่ะ
อันนี้คุณหมอก็จะเซ็นไว้ให้เลย แล้วก็นะคะ ถ้ามากไปกว่านั้นอีกก็จะมีชาหญ้าดอกขาวเนี่ยค่ะตอนนี้กำลังฮิตเลยนะคะ
อ๋อ อืม เป็นชาแล้วก็ชงดื่ม
ใช่ค่ะ ชงชงแล้วก็
อืมแล้วมันช่วยยังไงคะคุณหมอ?
ก็ทำให้ไม่อยากค่ะ เพราะมันจะขม มากค่ะแล้วบางทีเขาก็ทำเป็น
อา
อ่า เป็นเม็ด เม็ดลูกอมอะค่ะ แต่อันนี้คือจะบอกว่าชาหญ้าดอกขาวเนี่ย
ค่ะ
เราในโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลสามารถตั้งเป็นส่วนที่เบิกได้ด้วยนะคะค่ะแล้วแต่มติของโรงพยาบาลแต่ว่าอันที่มากขึ้นก็เป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่า เกี่ยวกับ เอ่อ แผ่นแปะกับ
อืม
อ่า ลูก อะไรนะคะ หมากฝรั่งค่ะ
หมากฝรั่งอา
ค่ะอันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับที่ติดมากอะค่ะ
ค่ะ
เจริญพร
แล้วก็ เอ่อ ติดมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องให้คุณหมอเป็นคนสั่งให้ค่ะ
เป็นคนสั่งให้ค่ะ
เพราะว่าค่อนข้างแพงด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะค่ะ สุดท้ายค่ะ ก็ขอให้ อ่า ฝากอะไรไปถึงคนที่ เอ่อ เลิก เอ่อ อยากเลิกบุหรี่ อาจจะติดบุหรี่อยู่ แล้วก็อยากเลิกบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือว่าพระสงฆ์นะคะ งั้นขอ อ่า อนุญาต อ่า
อืม
เรียนพระอาจารย์แนะนำเชิญชวน
เจริญพร ก็อยากจะให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจกับคนที่ได้มองเห็นโทษแล้ว ได้เห็นโทษของการสูบบุหรี่แล้ว
ค่ะ
และอยากจะเลิก ก็อย่าละทิ้งความตั้งใจนั้น
ค่ะ
นะ ก็ยังให้กำลังใจกับตัวเองว่าเราทำได้ เราทำได้
อืม
เราต้องทำให้ได้
ค่ะ
นะ แล้วที่สำคัญก็อย่าไป ถ้าเลิกแล้วเนี่ย อย่าไปใช้คำว่าตัวหนึ่งนะ อีกตัวเดียวไม่เป็นไรนะ ครั้งเดียวไม่เป็นไรนะ คืออย่าให้มี อย่าให้มีตัวแรก สำหรับคนสูบที่จะเข้ามาสูบใหม่ก็อย่าให้มีตัวแรก
ค่ะ
นะ สำหรับคนที่จะเลิกสูบก็อย่าให้มีตัวแรกเหมือนกัน
ค่ะ
นะ แล้วเราก็จะห่างจากบุหรี่ได้
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
อืม
ค่ะ คุณหมอคะ สุดท้ายค่ะ คุณหมอฝากไปถึงคนที่อยากเลิกบุหรี่สักนิดค่ะ
พอดีไปอ่านนะคะ ของ ของท่านปัญญานันทภิกขุอะค่ะท่านก็เคยแนะนำบอกว่าจะสูบไปทำไม
ค่ะ
สูบเพื่อ
อืม
อืม
อะไรสูบเพื่อใคร
อืม
เอามะเร็งเข้าปอดหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่ง
อืม
แต่มันเป็นความจริงอะค่ะ ซึ่งเราต้องยอมรับความจริง
เจริญพร
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพระน่ะค่ะ อย่างที่หมอ หมอบอกนะคะ ที่โรงพยาบาลเราเนี่ยถือว่า เอ่อ การทำงานคือการทำบุญค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าพระคือคนไข้นะคะ แต่มองค่ะ เรามอง มอง มอง มองคนไข้เป็นพระค่ะ
ค่ะ
ใช่
เราต้อง
ค่ะ
ต้องนับถือสุด ๆ เลยค่ะ แล้วเราก็ต้องอยากให้ท่าน เอ่อ
สุขภาพดีอืม
สุขภาพดีเป็นโมเดลให้อย่างที่บอกเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นต้นแบบให้กับสังคม
เป็นต้นแบบให้ สังคมอะค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็คิดว่า
ค่ะ
แต่ แต่ท่านนะคะ ก็ ก็ให้ความร่วมมือดีอะค่ะถ้า
ค่ะ
คือท่านต้องตระหนึก ตระหนักก่อนนะคะว่ามันเป็นปัญหาจริง
ค่ะ
ๆ นะคะสำหรับคนที่สูบบุหรี่อะค่ะต้องตระหนักว่าเราสูบบุหรี่เนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วใน อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือในวัดน่ะค่ะ ตอนเนี้ยค่ะ มหาเถรสมาคมแล้วก็ประกาศว่าทุกวัดเป็นเขตปลอดบุหรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือน
ปลอดบุหรี่ค่ะค่ะ
เจริญพร
กับที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะค่ะ
แล้วมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไง ถ้ายังมีพระที่สูบอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ดูแปลก ๆ <chuckles> แล้วก็
ค่ะ
ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนโดยเฉพาะ เอ่อ ฆราวาสก็มีส่วนนะคะ
เจริญพร
ช่วยที่จะ ตัวเองก็ต้องไม่สูบอะค่ะ
ตัวเองก็ต้องไม่สูบด้วยไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะโดยเฉพาะ
นะขอให้พระอาจารย์ไม่สูบ
ค่ะ
แล้วฆราวาสเองก็สูบอยู่
ใช่ค่ะ ไม่ได้เลย้ค่ะ
ขาง ๆค่ะ
แล้วก็อาจจะแบบว่า อืม คือวัดเป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วเราต้องรู้อะค่ะว่า ว่าไม่ไม่
ค่ะ
ไม่พยายามทำ ทำแบบผิด ผิดข้อไอ้ ที่เขาตั้งไว้อะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เพื่อสุขภาพของทุกคนในโลกด้วยอะค่ะ
ของทุกคน ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ เป็นเป็นเพื่อนมนุษย์กันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ทำร้ายกัน
ค่ะ
<chuckles> แล้วก็ไม่ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเลิกได้ทุกคนแล้วก็ สังคมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณ
อืม
อ่า คุณหมอมาก ๆนะคะที่มาให้ความรู้วันนี้แล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
อืม
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาช่วยเล่าประสบการณ์ แล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่กำลังต้องการที่จะเลิกบุหรี่นะคะ นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะสาธุ